สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีกีฬามาสอนนักเรียนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาขั้นพื้นฐานนะคะ แต่จะเป็นกีฬาอะไร เดี๋ยวตามคุณครูมาได้เลยนะคะ
สวัสดีนักเรียนใส่ชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องการเล่นกีฬาพื้นฐาน เดี๋ยวเราจะเรียนกีฬาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะต่อจากคาบที่แล้วในวิชาพละศึกษานะคะสำหรับคาบนี้เราจะพูดถึงทักษะในการเล่นของแฮนด์บอลกันนะคะ ก่อนการเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะคะ จะต้องฝึกทักษะพื้นฐานของการเล่นให้เราเกิดความชำนาญ โดยมีทักษะขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. การรับส่งลูกบอลนะคะ การรับส่งลูกบอล2มือระดับอกนะคะ ขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ เด็กๆยืนเท้าแยกห่างกันพอสมควรนะคะ จับลูกบอลให้อยู่ในระดับอกนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ ก้าวเท้าข้างที่อยู่ตรงข้ามกับมือที่เราถนัดไปข้างหน้า1ก้าวพร้อมกับส่งลูกบอลออกไปให้แขนเหยียดตรง เป็นการส่งลูกบอลในระยะไกลที่แม่นยำนะคะ ต่อมาค่ะ การส่งลูกบอล2มือเหนือศีรษะนะคะ ชูลูกบอลขึ้นเหนือศีรษะค่ะ กางข้อศอกเล็กน้อย โยกแขนไปด้านหลังเล็กน้อย แล้วส่งลูกบอลออกไป แขนเหยียดตรงพร้อมกับก้าวเท้าไปข้างหน้า1ก้าว จังหวะเดียวกันกับที่ส่งลูกบอลออกไปค่ะ ต่อมาค่ะ การส่งลูกกระดอนนะคะ ยืนเท้าแยกห่างกันเล็กน้อยค่ะ จับลูกบอลให้อยู่ในระดับอกค่ะ แล้วผลักลูกบอลออกไปโดยให้กระทบกับพื้นแล้วกระดอนไปข้างหน้านะคะ ต่อมาค่ะ การส่งลูกบอลมือเดียวเหนือศีรษะค่ะ จับลูกบอลด้วยมือข้างที่ถนัดนะคะ ก้าวเท้าตรงข้ามกับมือที่ถนัดไปข้างหน้า1ก้าวนะคะ เอนตัวไปด้านหลังค่ะ แขนท่อนล่างตั้งฉากกับแขนท่อนบนค่ะ พร้อมกับขว้างลูกบอลออกไปข้างหน้านะคะ ต่อมาเป็นการส่งลูกบอล2มือล่างนะคะ นักเรียนย่อตัวลงเล็กน้อยค่ะ จับลูกบอลให้อยู่ในระดับเอวค่ะ พร้อมกับปล่อยลูกบอลออกไปนะคะ ต่อมาเป็นการรับลูกบอลระดับหน้าอกนะคะ เหยียดแขนทั้งสองไปข้างหน้าค่ะ กางนิ้วมือออกทุกนิ้วค่ะ นิ้วหัวแม่มือทั้งสองเกือบชิดกันค่ะ เมื่อรับลูกบอลแล้วให้ดึงเข้าหาลำตัวค่ะ การส่งลูกบอลเหนือศีรษะค่ะ เหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้นไปรับลูกบอลเหนือศีรษะค่ะ โดยหันฝ่ามือไปหาลูกบอล เมื่อรับลูกบอลแล้ว ให้ดึงกลับมาเข้าหาลำตัวนะคะ 2. การเลี้ยงลูกบอลค่ะ การเลี้ยงลูกบอลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นแฮนด์บอลนะคะ เพราะการเลี้ยงลูกบอลได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวและถูกต้อง จะทำให้การเล่นแฮนด์บอลนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นค่ะ การเลี้ยงลูกบอลสามารถสลับมือซ้ายขวาได้ การเลี้ยงลูกบอลให้กางนิ้วมือออกทุกนิ้ว แล้วกดลูกบอลลงสู่พื้น โดยใช้ข้อมือและนิ้วมือทั้ง 5 นิ้ว ห้ามใช้ฝ่ามือตบลูกนะคะ อันนี้จะเป็นการฝึกเลี้ยงลูกบอลนะคะ แบบหลบหลีกหลักนะคะ ในส่วนของท่านี้นะคะ เป็นการฝึกลูกบอลอ้อมแถวค่ะ โดยการแข่งกันนะคะ เราจะแบ่งเป็น2แถวนะคะ หันหน้าเข้าหากัน ห่างกันพอประมาณนะคะ ให้คนหน้าในแต่ละแถวเลี้ยงลูกบอลไปอ้อมแถวฝ่ายตรงข้ามนะคะ แล้วกลับมาส่งให้คนต่อไป แล้วไปต่อท้ายแถวนะคะ ทำเช่นนี้จนครบทุกคนค่ะ แถวใดที่เสร็จก่อนถือว่าเป็นฝ่ายชนะนะคะ 3 ค่ะ การยิงประตูก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นแฮนด์บอลเหมือนกันนะคะ ผู้เล่นทุกคนต้องฝึกการยิงประตูให้ชำนาญและแม่นยำ โดยมีทักษะดังนี้ค่ะ การยืนยิงประตูนะคะ ใช้มือที่ถนัดถือลูกบอลเหยียดไปด้านหลัง มือข้างหนึ่งเหยียดไปข้างหน้า ก้าวเท้าข้างที่ตรงกันข้ามกับมือที่ถนัดก้าวไป1ก้าวพร้อมกับขว้างบอลไปข้างหน้าอย่างแรง ต่อไปค่ะ การวิ่งยิงประตูนะคะ ก้าวเท้าที่ไม่ถนัดไปข้างหน้าเป็นก้าวที่1แล้วก้าวเท้าที่ถนัดเป็นก้าวที่2ก้าวเท้าตามมาอีกก้าวเป็นก้าวที่3เหวี่ยงแขนที่จับลูกบอลไปด้านหลังโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วขว้างลูกบอลออกไปค่ะ ต่อไปเป็นการกระโดดยิงประตูนะคะ ใช้มือทั้งสองจับลูกบอล ก้าวเท้าที่ไม่ถนัดเฉียงไปด้านหน้าเล็กน้อย พร้อมกับกระโดดขึ้นให้สูงที่สุด เปลี่ยนการจับลูกบอลมาอยู่ในมือที่ถนัด เหวี่ยงแขนขึ้นด้านบน แล้วขว้างลูกบอลไปด้านหน้าขณะที่ลอยตัวอยู่ ต่อไปเป็นการป้องกันประตูค่ะ เป็นหน้าที่ของผู้รักษาประตู ซึ่งจะต้องมีความคล่องแคล่วว่องไว มีความสามารถในการตัดสินใจในการรับลูกบอล โดยผู้รักษาประตูจะต้องยืนในท่าที่เตรียมพร้อมเสมอ เท้าแยกห่างกันพอประมาณ ย่อเข่าแล้วก้มตัวลงเล็กน้อย ให้น้ำหนักตัวทั้งหมดอยู่ที่เท้า พร้อมที่จะเคลื่อนไหวในทุกทิศทางนะคะ คุณค่าของการเล่นกีฬาค่ะ การเล่นกีฬาทำให้เกิดคุณค่าดังนี้นะคะ 1. ช่วยให้ร่างกายเราเจริญเติบโต และสร้างความสมบูรณ์ ความแข็งแรงของร่างกาย มีภูมิต้านทานโรคนะคะทำให้เราไม่เจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ 2. ค่ะ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่งผลให้มีสุขภาพจิตที่ดี มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสค่ะ 3. ค่ะ ช่วยการปลูกฝังการมีน้ำใจนักกีฬา รู้จักแพ้รู้จักชนะ และการให้อภัยเมื่อมีผู้อื่นทำผิดพลาดค่ะ 4. การสร้างระเบียบวินัย และความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายค่ะ 5. ฝึกการเป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงออกและเป็นผู้นำค่ะ 6. สร้างความสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนกับผู้อื่น และทำให้เกิดความสามัคคีในกลุ่มค่ะ 7. ส่งเสริมให้มีบุคลิกภาพที่ดี เป็นที่ชื่นชมของผู้อื่นค่ะ 8. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้ห่างไกลจากสารเสพติดหรืออบายมุขต่างๆนะคะ หลักในการเล่นกีฬาค่ะ หลักในการเล่นกีฬามีดังนี้ค่ะ 1. เลือกเล่นกีฬาที่มีวิธีการเล่นเหมาะสมกับวัยตัวเองนะคะ 2. สถานที่เล่นต้องมีความเหมาะสมกับชนิดกีฬา และไม่เล่นกีฬาในสถานที่เสี่ยงเกิดอันตรายนะคะ เช่น การเล่นบอลใกล้ถนนหรือใกล้บ่อน้ำค่ะ 3. อบอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายก่อนเล่นกีฬาทุกครั้งค่ะ 4. เล่นกีฬาในช่วงเวลาที่เหมาะสม และไม่เล่นในขณะที่ร่างกายเราบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะคะ 5. ไม่เล่นกีฬาให้หักโหมเกินไปค่ะ ควรใช้ระยะเวลาในการออกกำลังกายให้เหมาะสมค่ะ 6. ปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดค่ะ 7. การมีน้ำใจนักกีฬาเมื่อชนะ เราต้องไม่เยาะเย้ยผู้แพ้นะคะ และเมื่อแพ้เราก็ต้องไม่แสดงความโกรธ เมื่อมีการกระทบกระทั่งกัน เราต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ 8. ไม่เล่นกีฬาที่โลดโผน ซึ่งอาจนำไปสู่อุบัติเหตุ และไม่ใช้ความรุนแรงในการเล่นค่ะ 9. เมื่อเล่นกีฬาเสร็จควรเก็บอุปกรณ์ และดูแลรักษาอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ สรุปนะคะ การเล่นกีฬาทุกประเภท ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายทำให้มีสุขภาพที่ดี แต่เราต้องรู้จักการเลือกเล่นให้เหมาะสมกับวัยของเรา สภาพร่างกายของเรา และความสามารถของตัวเราเองด้วยนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ขอให้เด็กๆไปทบทวนเนื้อหาการเรียนนะคะ บทนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ